สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็พบกับช่อง unging ห้าสี่ กันนั่นเองเย่ วันนี้นะคะเราก็ จะพาพ่อนะคะไปยืดหลังนะคะที่ในตัวเมืองนะคะ เมืองชลนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สิบสาม กันยายนนะคะ ก็เป็นวันแรกของการปลดล็อกของเรานะคะ เพราะว่าเราโดนกักตัว สิบสี่ วันในบ้านนะคะซึ่งมันเบื่อมากก็คือ สอง อาทิตย์นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามโมงหกนาทีแล้วนะคะ โอ้ มันจะมืดนิดนึงนะคะทุกคน ก็ที่จริงคือ เราลืมถ่ายนะคะ ไม่ใช่สิ เราถ่ายไปแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ ก็เลยมาถ่ายใหม่นะคะ ซึ่งตอนแรกอะตอนที่เราถ่ายนะคะ ทุกคนเราถ่ายตั้งแต่อยู่ในบ้านเลยนะคะ ไม่ใช่อยู่ในบ้าน อยู่บนรถตอนแรก ๆเลยนะคะ แต่ว่ารู้รู้สึกว่ามันยาวไปนะคะ เราก็เลย จะมาถ่ายใหม่นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า ตอนนี้นะคะ เราก็ยังพอได้อยู่นะ อืม ตอนนี้นะ เราอยู่ตรงแถวแถว ไทยวัสดุนะคะ ก็เป็นที่ ขายอุปกรณ์ช่างแล้วก็ขายหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เราจะไปร้านกายภาพเพราะว่าพ่อนะคะปวดหลังนะคะ มีอาการปวดหลังนะคะ ตอนที่ ประมาณ บ่ายกว่าๆนะคะ ก็ปวดหลังนะคะ ก็เลย พาไปนะคะ ไม่ใช่พาไปสิ พ่อนะคะจะพาตัวเองไปนะคะ ตอนแรกนะคะ เราสอบเราสอบเสร็จประมาณสองโมงกว่านะคะ แต่ว่า เรา เรานะคะอยากมาถ่ายอันนี้มาก เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรลงใน YouTube ช่องเราเลยนะคะ ไม่มีอะไรลงใน Channel เราเลย เราก็เลยหาโอกาสนี้นะคะ มาถ่ายลงนะคะ ทุกคนก็อาจจะงงใช่ไหมคะว่า มีคนคนหนึ่งหายไปนะคะ หายไปจริงๆค่ะ คนคนนั้นก็คือ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็คือน้องของเรานะคะ แล้วก็ พ่อของเรานะคะ ที่กำลังขับรถอย่างขมักเขม้นอยู่นะคะ ที่จริงนะคะ บ้านที่เราพักอยู่นะคะกับ เอ่อร้านกายภาพนะคะ ห่างกันประมาณ สามสิบ กิโลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ติดไฟแดงอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นแหล่งการขายเลย เพราะว่ามีร้านค้าร้านอาหารเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็ เราชอบกินน้ำเต้าหู้ตรงที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่วันนี้เขาไม่ขายนะ น่าจะขายตอนเย็น เพราะว่าปกติเขาขายตอนเย็นนะคะ ก็มีเขา ก็จะมีรองเท้าอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ร้านอาหารก็เยอะนะคะ ทุกคน ก็อาหารก็ อร่อยด้วยนะคะ แถวนี้ ช่วงนี้นะคะก็โควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนก็ต้องใส่แมสปิดปากนะคะ แนะนำใส่สองชั้นนะคะ ทุกคน เพราะว่า มันจะช่วยป้องกันได้ดีกว่านะคะ ถ้าใส่ชั้นเดียวนะคะ มันจะช่วยป้องกันน้อยกว่าใส่สองชั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคะเราก็จะใส่แมสแล้วนะคะ เพราะว่า ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงที่หมายเราแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะ ว่าเราควรเอาอะไรไปบ้างนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะมีโรงเรียนปรีชานุศาสตร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีวัดใหม่พระยาธรรมนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึง คลินิกกายภาพแล้วนะคะ ก็ ถึงคลินิกแล้วนะคะ ก็ต้อง นั่งรอพ่อนะคะ ไป ดึงหลังนะคะ หรือว่า ฉีดยานะคะ นี่นะคะก็จะเป็นส่วนคลินิกนะคะ แล้วก็จะมียาเม็ดนะคะ ยาอะไรเต็มไปหมดนะ แล้วก็พกน้ำมาด้วยนะคะ เผื่อหิวน้ำเนาะ แล้วก็คนนี้ก็เล่นเกมนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่แถว เราไม่แน่ใจนะคะว่ามันเรียกว่าอะไร ก็ต้องนั่งรอพ่อนะคะว่าก่อนพ่อทำกายภาพก่อนนะ ทุกคนไปไหนนะคะ ก็ต้องใส่แมสด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะทุกคน เสียงอาจจะเบาหรือว่าอู้อี้หน่อยนะคะ เสียงเบาเพราะว่าอยู่ในคลินิกนะคะ ไม่ใช่อยู่ในคลินิก อยู่ในร้านกายภาพมันก็ต้องเสียงเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่ารบกวนคนอื่นนะคะ แล้วก็เสียงอู้อี้เพราะว่าใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยนะคะ ใช่ไหม อืม นะคะ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า
ทำไมเขามา
เขาเปิดทีวีนะคะ
มากดหนู
เดี๋ยวเราไป รอพ่อกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ พ่อก็ยืดหลังแล้วก็ฉีดยาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปที่หมายต่อไปเราก็จะไปฮาเซนฮวนนะคะ หรือว่า ร้านขายอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไป โคไปปะ เราก็ได้ไปฮะเซงฮวดมาที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นร้านขาย อุปกรณ์นะคะ หลายอย่างเลย เข้าไปคือเห็นหลายอย่าง ตอนนี้ดาบพิฆาตอสูรกำลังมาแรงนะคะ ก็เห็นทั้งกระเป๋า ดินสอแล้วก็กล่องใส่แมสพวงกุญแจ
แล้วก็ไม้บรรทัด
อะไรต่างๆไม้บรรทัดด้วย
บรรทัด แต่ว่าเป็น
แต่เราไม่ได้เอามานะคะ แล้วก็มี pop it อันเล็กด้วย ยี่สิบห้าบาท แต่เรานะคะจะเอาเครื่องเขียนนะคะ เครื่องเขียนที่เกี่ยวกับการเรียนนะคะ มาดูของเจ้าเอ๋ยกันก่อนดีกว่า ของเจ้าเอ๋ยมีชิ้นเดียวนะคะ ก็คือ ทะเล เป็นสมุดนะคะ วาดเล่นเปิดแบบนี้ได้นะคะเป็นสมุด
พี่อิง
เป็นสมุดเส้นนะคะทุกคน
พี่อิง อันนี้มันคือ
มันคือซูมิโกะโกราชินะคะ ไม่ใช่ซูมิโกะดิพูดผิด อันนี้เหมือนจะเป็นอุ๋งอุ๋งนะคะ
ใช่น่ารักมาก
มามิโกมะ
น้องอุ้มปูน่ารัก
คิดไปไปนึกถึงซูมิโกะโกราชิ แต่ที่จริงไม่ใช่ซูมิโกะนะคะ คือมันคือมามิโกโมมามิโกมานะคะ
อุ้ง
อันเนี้ยรู้จักนะคะน่ารักมาก
อุ้งอุ้งจ้า
แต่ว่าจะไม่รู้จักชื่อนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ
อุ้ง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 
นั่นแหละเป็นอุ๋งนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าแมวน้ำก็เป็นสมุดเส้นนะคะ
แมว
อันนี้เอ๋ยซื้อมานะคะ เขียนได้เยอะเลยแต่เอ๋ยจะเขียนเปลืองมากเลยนะคะ อันนี้ราคา สี่สิบสอง บาท มาต่อกันเลย ต่อไปก็เป็นของเราเลยนะคะ เอาของชิ้นเล็กก่อนละกัน ของชิ้นเล็ก อันนี้คือไม้โปรนะคะ ซื้อมาสองอันเพราะว่า เออเผื่อไว้นะคะ นี่ อันนี้อันละสามบาทนะคะ อันละสามบาท นี่ ไม้โปรนะคะ มันก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ก็ไปใช้เรียนคณิตนะคะ
สองทับสอง
ไม้โปรครูบอกให้ซื้อนะ
นั่นไงมามาสองตัว
คือเราก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะ
มัน มันก็ต้องเขียน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นยางลบปากกานะคะ
ก็ต้อง
เราต้องการมันมากๆเลยเวลาเราเขียนผิดนี่ ซื้อมาสองอันซื้อมาเผื่อเหมือนกันนะคะ นี่ยางลบปากกา ก็จะเป็นแบบนี้นะ ที่จริงมันใช้ลบดินสอได้นะ แต่กระดาษจะขาดนะคะ ต้องลบเบาๆด้วยนะ ไม่งั้นกระดาษขาดแน่ๆนี่นะคะ ต่อมาเลย ต่อมานะคะก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เอาชิ้นเล็กๆก่อน ต่อมาก็จะเป็นนี่ เป็นปากกาลบได้นะคะ
นี่ สามารถพับได้ด้วยนะ
เป็นปากกาลบได้ ตรงตูดก็จะเป็น เอ้ย ตรง ตรงหัวนะคะ ก็จะเป็นที่ลบนะคะ
มันหลุด
ตรงตูดแล้วกันเนาะ
เลยเอามาเล่น
เออ อันนี้อันละสิบบาทนะคะทุกคนนี่ อันเนี้ย อันนี้อันละสิบบาทนะคะ ส่วนอันนี้อันละยี่สิบห้าบาทนะคะ เราซื้อมาอันเดียวเป็นสีมิ้นท์มันมีสีเดียวนะคะ ที่จริงมีเยอะมากค่ะเซ็งฮวดใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็น นี่ อันนี้น่ารักมาก มันคือมิมิเน็กนะคะ มิมิแอนเน็กนะคะ
พี่ยังรู้จักด้วยเหรอ
อันนี้คือมันเป็นสติกเกอร์ลายนะคะทุกคนตัวนี้กับตัวนี้ แต่เมื่อก่อนมันจะมีตัวนี้ตัวเดียว
ตัวไหนตัวเนี้ยเหรอ
มันจะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนะคะทุกคนใครเคยใช้บ้าง
ตัวไหนอ่ะ ตัวแมวเหรอ
ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ตัวกระต่าย เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็เขียนว่ามิมิแอนเน็กนะคะ
เนี่ยมันกอดกันด้วย
ข้างหลังก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ
กอดหัวใจ
ก็เขียนว่า เอ๊ะ ไม่ใช่เขียนว่าราคาห้าสิบเจ็ดบาทนะคะ
กี่บาทอ่ะ โอ้แพงกว่าหนูอีกเลย
มันคนละอย่างกันนะคะทุกคน อันนี้มันเป็นแบบห่วงไง มันก็เลยจะแพงขึ้นนะคะ ที่จริงมันมีตัวนี้ด้วยนะ แต่ว่ามันจะเล่มเล็กกว่า แล้วก็มันจะหนากว่า แต่เราเอาเล่มนี้มา อันสุดท้ายนะคะ ก็คือ คือ เอ่ม แค่นี่นะ มันก็คือคลิปบอร์ดนะคะ เอาไว้ ลองใบงานนะคะ แล้วก็เขียน หรือว่าใครจะเอาไว้ลองการวาดรูปก็ได้เนาะ อันนี้มันมีสามสีนะคะ มี อันนี้มีสีเขียว สีดำ แล้วก็สีแดง ที่จริงมันมีแบบเยอะมาก แต่เราเลือกแบบนี้มานะ มันก็จะเปิดได้ เห็นไหม นี่ แล้วก็ใส่อะไรลงไป ใส่แบบการ์ด แบบบอกว่า อันนี้ของเรานะ เนี่ย อุ้ยส่วนข้างหลังดูสีดิทุกคน อันนี้คือไม่ได้เปิดดูข้างหลังนะ สีคือแจ่มว้าวมาก โอ้ my god อันนี้น่าจะเอาไว้ใส่
พี่รู้ไหมว่าหนูจะมาว่าอะไร
เอาไว้ใส่ password หรืออะไรต่างๆได้ ตรงนี้ก็ น่าจะเป็นที่ไว้ทำอะไรเราไม่รู้นะคะ แต่ โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้แดงจ้ามาก ในกล้องมันจ้ามากทุกคนตรงนี้ แต่ที่จริงมันไม่จ้าอย่างที่คิดนะ นี่นะคะ มันก็จะเอาใบงานมาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็เอาใบ เอ่อ เอากระดาษใส่เข้าไปแล้วก็เอาลงนะคะ นี่เป็นอย่างนี้เลย อุ้ย อันนี้รถก็จะสะเทือนหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมี พื้นถนนมันขรุขระ อันนี้ราคา เจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ของโรบิน โรบิน โรบิน ไม่รู้นะคะว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ มันอ่านว่าอะไร อันนี้ก็คือถ่ายรีวิวบนรถเลยนะคะ ค่ะ นี่เป็นอันนี้นะ มันก็จะโยกโยกนิดนึงอ้ายมันโยกโยกนิดนึง ไม่นิดนึงแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เขียนว่าอะไรสักอย่าง นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้จักไง อันนี้ของยี่ห้ออะไรเนาะ อันนี้ของยี่ห้อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่ ก็จะมีเสียงนิดนึงนะคะ เพราะว่า เสียงรถเนาะ อันนี้ยี่ห้อตาช้างนะ Elephant ไม่รู้ว่ายี่ห้อเดียวกับกาวตาช้างหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
แก้วหรือเปล่า
แล้วก็ปากกา ปากกายี่ห้ออีหยังเนาะ
น่ารักจังน้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวนี้คือมันเป็นแมวนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร นะคะ แต่ยางลบปากกาแบบนี้ที่โรงเรียนเราก็มีขายนะ อันนี้ ยี่ห้ออะไรมันเลขเลขสิบมันบังอยู่นะคะ เราเราไม่สามารถแกะมันออกมาได้นะคะ ก็ถือว่าเยอะเลยนะคะทุกคน ไม้โปรคืออันเนี้ยมันสำคัญมากไม้โปรเพราะว่าเราต้องใช้ ยี่ห้อฟิกเกอร์ค่ะ อันนี้ก็น่าจะยี่ห้อเดียวกันเพราะว่าแอบเห็นฉลับฉลับนิดนึง มั้งนะ นะคะ ก็ถือโดยรวมถือว่าดีมากเลยนะคะ ขอเก็บก่อนมันรกมาก
แก้วแก้วแก้ว
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะใน
แก้ว
ในโรงงานอาหารสยามนะคะ
แก้วแก้ว
แต่ชอบที่สุดคืออันนี้เลยค่ะ นี่
แก้ว
ชอบมากเพราะว่ามัน ดูแบบ เหมือนร้านอาหารใช่ไหมเหมือนร้านอาหารหรูอะเนาะ แล้วก็แบบ ใส่กระดาษไปรับออเดอร์ลูกค้า รับอาหารร้านอาหารหรูอะ ก็จะมีสายตรงนี้นิดนึงมันคือสายกระเป๋านะคะ แล้วอย่างที่ชอบอันดับที่สองก็คืออันนี้ดี มันคือ อย่างที่พูดไปมันคือปากกาลบได้ของแมวเหมียวนะคะ ไม่ใช่ยี่ห้อแมวเหมียวนะ มันเป็นน้องแมวเหมียว
แม่
เห็นไหมน่ารักมากอะชอบ ชอบนะ ตรงตูดมันก็จะลบได้ ลบได้ ลบได้นะคะบาย คลิปนี้นะคะก็ มืดมากขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไม่สวัสดี
ฮะ
กินซื้อชาเขียวก่อน
สวัสดีค่ะ